พร้อมนะ ส่งเสียงกรี๊ดดังๆ ต้อนรับผู้บริหารระดับสูงเราด้วยนะครับ คุณไมค่าตามไทยครับ Chief Operation Officer Minor Lifestyle ครับ เชิญท่านขึ้นมา ดังๆฮะ ดังอีก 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 ดังอีก
สวัสดีครับก็ขอต้อนรับทุกคนสู่งาน ANELLO ในวันนี้นะครับ ผมตัวแทนบริษัท Minor Lifestyle ผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายแบรนด์ ANELLO ผมกับทีมงานทุกคนก็อยากขอบคุณน้องๆพี่ๆทุกคนที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับ จุดประสงค์ของการจัดงานวันนี้มีสองส่วน ส่วนแรกเนี่ยคือเราอยากจะเป็นผู้นำเราอยากจะย้ำเน้นความนิยมของแบรนด์ ANELLO กระเป๋า ANELLO เนี่ย ถ้า ผมผมจะเรียกว่าเป็นถ้าเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า functional bag for everyday use ก็คือกระเป๋าที่สามารถใช้ได้ในทุกสถานการณ์ในทุกเวลา ซึ่งถ้ามองมองกระเป๋า ANELLO เนี่ยมันก็จะตอบโจทย์ในไลฟ์สไตล์ของคนพวกเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าที่ดีไซน์ออกมา ความสะดวกสบาย หรือว่าปริมาณที่กระเป๋าสามารถจุได้ หรือว่าความคงทนดีไซน์ซึ่งมีหลากหลาย มีหลายสี มีหลายขนาด แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของกระเป๋า ANELLO เนี่ยเป็น ANELLO เป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์แรกสุดเลย ที่เป็นคนริเริ่ม แล้วเป็นคน original concept ของที่เขาเรียกว่ากระเป๋าทรงปากกว้างนะครับ หรือว่าศัพท์ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าคุชิกาเนะซึ่งถ้าใครได้ยินว่าคุชิกาเนะหรือว่ากระเป๋าปากกว้างเนี่ยก็จะคิดถึง ANELLO เป็นเอกลักษณ์สำคัญของกระเป๋าครับ อันนั้นคือจุดประสงค์อันที่หนึ่ง อันที่สองเนี่ยคือที่พวกเรารู้กันเหตุผลที่เรามาในงานวันนี้คือจะมีการเปิดตัว แบรนด์ Ambassador คนแรกของแบรนด์ ANELLO ซึ่งจะเป็นแบรนด์ Ambassador คนแรกในเมืองไทย ซึ่งจะเป็นการเปิดตัวเป็นทางการนะครับ ผมก็จะขอแนะนำคุณ WarWanarat เป็นแบรนด์ Ambassador คนแรกของเราครับ
เสียงกรี๊ดดังๆกับผู้บริหารของเราเลยฮะ คุณไมค่าตามไทยครับ Chief Operation Officer Minor Lifestyle นะครับ
เดี๋ยวว่าจะขอเสริมนิดหน่อยครับ
ได้เลยครับท่านครับเชิญครับ
นะครับ คืออยากจะอธิบายที่มาที่ไปของทำไม การเลือกแบรนด์ Ambassador คนแรกของ ANELLO มันถึงค่อนข้างยาก เอ่อ ที่เรารู้กัน ANELLO เป็นแบรนด์ประเทศญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นก็เป็นคนทำงานหนักมาก การที่เราจะดีไซน์คิดกระเป๋าใบใบหนึ่ง มันก็มี การทำงานที่ค่อนข้างหนักทั้งทีมดีไซน์ทีมออกแบบทุกทีมทุกขั้นตอน ซึ่งทุกคนก็ทุ่มทุ่มกายทุ่มทุ่มใจเอ่อเวลาจะผลิตกระเป๋าใบหนึ่ง ซึ่งเวลาพวกเราหา brand ambassador เนี่ยเราก็อยากได้ brand ambassador ที่ ไม่ใช่เป็นแค่ดารา หรือเป็นคนที่ดังหรือมี follower social media เยอะๆ แต่ว่าอยากได้ brand ambassador ที่เป็น real user จริงๆ ของแบรนด์ Anello ครับ ซึ่งซึ่ง ซึ่งซึ่งพวกเราก็โชคดีมาก ๆ ที่เอ่อได้เจอ คุณ WarWanarat ที่ที่เป็น user จริง ๆ ของแบรนด์ Anello ครับ แล้วเดี๋ยวในช่วงถัดไปคุณวอก็จะมีโอกาสที่จะแชร์ประสบการณ์เล่าเรื่องทำไมถึงชอบกระเป๋า Anello ให้พวกเราฟังนะครับ เอ่อสุดท้ายสุดท้ายผมก็อยากจะขอบคุณแฟน Anello ทุกคน แล้วก็แฟนคลับทุกคนของคุณวอเหมือนกันที่ที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็ก็อยากจะฝากให้ทุกคนเก็บ Anello ไว้ในใจ แล้วก็ไม่ใช่ใช้แค่หนึ่งใบสองใบสามใบก็อยากให้ใช้เรื่อยๆตลอดไปครับ
ขอบคุณครับคุณไมค่าตามไทยครับเสียงกรี๊ดดังๆกับผู้บริหารเราด้วยฮะ ก็ ผู้บริหารของเราแบบพูดดีด้วยนะมีการแบบเว้นวรรคเป็นจังหวะเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเว้นวรรคให้เธอไลค์ไงเว้นไว้ให้เธอรัก ครับผมอยากให้ทุกคนรัก Anello ไงนะฮะเอาแหละวันนี้มี international fan ไหมครับ你好你好你好饿不饿饿不饿你吃饭了吗今天高兴吗今天高兴吗你很可爱好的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 谢谢เฮ้ยมีมี Chinese fan มาด้วยอ่ะไม่ธรรมดานะครับสวัสดีครับ Hello สวัสดีครับอันนี้คนไทยนะครับผม <laughs> เอาแหละต้องบอกได้เลยนะครับว่า งานวันนี้เนี่ยสำหรับ Anello Wanna Be Your Bag เนี่ยนะฮะผมว่าน่าจะต้องมีภาพความประทับใจเยอะไม่ว่าจะเป็นคลิปภาพนิ่งต่างๆครับอย่าลืมติดแฮชแท็กให้กับเราด้วยเรามีสามแฮชแท็กนะครับจำกันง่ายๆเลยนะครับผมจำกันได้ไหมแฮชแท็กของเราขึ้นอยู่ข้างหลังแล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่ จำกันได้ไหม Anello ที เอช Ambassador ก่อนเลยนี่คือแฮชแท็กที่หนึ่งนะแฮชแท็กที่สอง Anello X War วนรัตน์สะกดกันถูกไหมแล้วก็แฮชแท็กที่สามครับผมก็ชื่องานเรานะครับผม Anello Wanna Be Your Bag ครับนี่ก็คือเป็นสามแฮชแท็กครับที่พวกคุณทุกคนสามารถโพสต์ภาพความประทับใจ รวมอยู่ในสามแฮชแท็กนี้ได้ครับผมคนหนึ่งจะตามไปกดไลค์ให้ครับผมเอาแหละวันนี้ต้องบอกได้เลยนะครับว่าผมเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะเพราะว่านี่คือครั้งแรกจริงๆครับของประเทศไทยครับที่เราจะมีการเปิดตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์คนแรกครับของ Anello Thailand ครับเขาคนนี้นี่ต้องบอกได้เลยนะครับว่าความสามารถเยอะมากเล่นซีรีส์ก็เก่งร้องเพลงก็เพราะหน้าตาก็ดีน่ารักเป็นกันเองครับเหมือนกับกระเป๋าของ Anello ครับ character เหมือนกันเลยครับถือได้ว่าผู้บริหารเลือกได้ถูกคนมากๆซึ่งวันนี้ครับเขาพร้อมเรียบร้อยแล้วครับพร้อมกันหรือยังครับหมูยอทุกคนพร้อม ร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วส่งเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับแบรนด์แอมบาสเดอร์ Anello Thailand คนแรกของเมืองไทยครับเสียงกรี๊ดมา และขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับน้องวอร์วนรัตน์ด้วยนะฮะแบรนด์แอมบาสเดอร์ Anello Thailand คนแรกครับ เสียงกรี๊ดจะหยุดเสียงกรี๊ดจะหยุดเสียงกรี๊ดจะหยุดเสียงมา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  เรื่อยๆมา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 อีกดังอีกดังอีก สุดยอดโอ้โห เอาอีกเอาอีกอีกทีอีกทีอีกที ว้าวมาแล้วฮะโอ้โหสุดยอดครับ เหมาะสมที่สุดเลยฮะเอาละฮะส่งเสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งหนึ่งแล้วสวัสดีครับวอ โอ้โห
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
เย้
ครับ
เดี๋ยวให้วอทักทายแฟนๆอีกรอบหนึ่งคิดถึงไหมบอกได้นะคิดถึงนะบอกได้ไหมบอกได้เลย
เฮ้ยคุณมีคำเชื่อมเหรอ
<laughs> คำเชื่อม
สวัสดีสวัสดีนะครับทุกๆคนทุกๆอ่ะไม่มีอ่ะ
ไม่เป็นไร
สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ
เย้
ครับผม
หล่อไหม น่ารักไหม สุดยอดเจอกี่ครั้งเนี่ยวอก็น่ารักแบบนี้ตลอดเลยนะจริงๆมองวอแรกๆว่าน่ารักนะแต่พอมองไปสักพักตกหลุมรักเฉยเลย
ครับ นี่
จริง
ถ้าผมรู้จะเจอคุณเนี่ยผมเตรียมมุกมาเยอะแล้วเนี่ยอันนี้ไม่ได้ตั้งตัวเลยอ่ะ
ผมชอบ ผมชอบวอมากเลยถ้าผมรู้ว่าจะเจอคนอย่างนี้นะฮะอ่าผมเป็นคนดีคนหนึ่งครับวออ่ะเดี๋ยวเชิญวอนั่งนิดหนึ่งฮะอ่า
ครับครับ นั่งเลยครับ
วันนี้ต้องบอกได้เลยนะครับว่า หล่อไหม นี่ไหมอ่ะถ้าหล่อต้องใช้กระเป๋าแบรนด์อะไร แฟนคลับคนที่สุดจริงๆวอ
วัยรุ่น taste ดีจริงๆครับ
เออวัยรุ่น taste ดี สุดยอดมากๆเลยนะฮะโหวันนี้นี่รู้สึกดีใจนะเพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าพูดถึงแบรนด์ Anello นะวอเนาะเราช่วงวัยรุ่นเนี่ย มันต้องต้องเคยได้ใช้อ่ะ
ครับผม
สักหนึ่งใบสองใบแต่ผมอยากให้คุณมีเป็นใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามนะนะวอเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้มีแค่ทรงเดียวเขามีหลายทรง
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวถามความรู้สึกก่อนความรู้สึกแรกเลยนะฮะที่ตัววอเองครับได้มาร่วมงานกับ Anello Thailand ได้มาเป็นส่วนหนึ่งและเป็นส่วนสำคัญด้วยความรู้สึกแรกรู้สึกยังไงครับวอ
รู้สึกรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นครับแล้วก็งงมากคือ เอาจริงๆผมเป็นน่าจะ เป็นผู้ใช้แบบ ใช้มานานมากฮะใช้มานานประมาณ
อืมอืมอืม
ตั้งแต่เราเรียนมหาลัยเลยฮะแต่ว่าไม่คิดไม่ฝันว่ากระเป๋าใบที่เราพกไปทุกที่จะนำพาให้เรามาเป็น
จริงจริง อืม
brand ambassador ทุกวันนี้นะฮะ
อืม
รู้สึกดีใจมากฮะ งงมากเลยฮะ
อืมอืม คือจริงๆต้องต้องชื่นชมผู้บริหารด้วยครับมีวิสัยทัศน์มากเลยนะคือเราไม่ได้แบบจะเลือกใครก็ได้มาเป็น brand ambassador ครับคือคนนั้นที่เลือกมาจะต้องอย่างน้อยต้องคือต้องมีความผูกพันกับแบรนด์ใช้จริงแล้วก็เป็นแบรนด์ loyalty แบบแบบวอลนี่แหละใช่ไหมฮะ เพราะว่าพี่ได้ข่าวมาว่าวอลเนี่ยใช้กระเป๋า Anello เนี่ยใช้จนคุ้มมากๆสายเนี่ยเปื่อยจนขาดแฟนคลับเห็นซื้อใบใหม่ให้วอลยังบอกเลยว่าเดี๋ยวขอใช้ใบเดิมให้มันพังที่สุดก่อนครับเอาปรบมือสิฮะโอ้โห อันนี้ผมสืบมาเป็นเรื่องจริงไหม
ก็ก็จริงครับก็คือมันมีกระเป๋าใบหนึ่งที่ผมติดมากๆเลยก็คือ
จริง อืม
Anello นี่แหละ แล้วเขาก็น่าจะเลิกผลิตรุ่นนั้นไปแล้วด้วย
อืม
แล้วมันใช้ดีมากๆ แล้วมันทนมาก ก็ก็เหมือนที่บอกเลยครับว่าถ้าพังรอพังก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นกระเป๋าอีกใบหนึ่ง
อืม อืม
แต่มันไม่พังสักทีฮะ
ไม่พังใช่
ใช้มาตั้งสามปีมั้งครับเออทนมากเลยครับ
ทน ทนมากฟังก์ชันก็ดีแล้วก็ตอบโจทย์ด้วย
ใช่ครับ
ก็ใช้มาเรื่อยๆจนแฟนคลับก็เห็นว่าวอแบบพกไปทุกที่ทุกเวลาไปกองถ่ายไปถ่ายโฆษณาไปออกอีเวนต์วอก็ต้องพกไป
ครับผม
ใช่ไหมฮะจนแฟนคลับรู้สึกว่าเฮ้ยต้องเปลี่ยนใบใหม่ให้แล้วแหละก็เลยรวมเงินกันซื้อ Anello ให้นะครับแต่วอก็ยังไม่ใช้นะครับเพราะว่าวอเขาไม่ชอบใช้ของของใครแต่ว่าเขาอยากใช้ใจร่วมกับพวกคุณไง
เอ้ย กระซิบสักมุกหนึ่งได้ไหมผมก็อยากเท่แบบคุณบ้างอะ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวจดให้
แล้วพอมีแล้วคุณบอกมาเลยนะแล้วผมก็ค่อยพูดโอเค
ได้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 แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงครับคือตัววอเองก็ใช้ Anello อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันด้วยนะครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีฟังก์ชันที่หลากหลายแล้วก็ตอบโจทย์ใช่ไหมวอนอกจากตัววอจะชอบเรื่องของสีสันอันดับแรกก็จะต้องชอบในเรื่องของภาพลักษณ์ก่อน
อืมครับ
สีสวยน่ารักแต่พอใช้ไปแล้วชอบอย่างอื่นอะไรอีกของ Anello ฮะ
คือด้วยความที่
อืม
อ่ะถ้างั้นตอบใน <laughs> ฐานะที่เรียนออกแบบมาแล้วกันครับ
อืม
ก็คือกระเป๋าหรือว่าเครื่องตกแต่งอะไรเนี่ยมันมันก็มีฟังก์ชันของมันนอกจากความสวยงาม
อืม อืม อืม
มันคือบ่งบอกว่าเราเป็นคนยังไงได้บ้าง กระเป๋าไหนที่ดูเท่มันก็จะ
อืม
เปิดความเท่ของเรา กระเป๋าไหนที่ดูแบบเป็นกันเอง ก็จะเปิดความเป็นกันเองของเรา
อืม
แต่ว่ากระเป๋า Anello ผมรู้สึกว่า คือเขาถูกสร้างมาเพื่อ ลุคอะไรก็ได้อะที่แบบไม่ใช่ไม่ใช่ดึงความโดดเด่นว่าที่ฉันคือกระเป๋าที่แบบเท่มากหรือว่า
อืม
เจ๋งมากแต่ว่า
อืม
ฉันจะเป็นกระเป๋าที่แบบอยู่กับคุณไปกับคุณได้ทุกที่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเป็นแบบ
อืมอืม
Japanese style มากเลยอะที่แบบ
อืม
ฟอร์มที่ที่มีฟังก์ชันทุกอย่างที่แบบไม่ใช่ดีไซน์ขึ้นมาแล้วมัน แล้วมันแบบเพื่อความสวยงามอย่างเดียว แต่ว่ามันมีฟังก์ชันการใช้งานครบแล้วก็เลยผมก็เลยรู้สึกว่า เออ สิ่งนี้เหมาะกับเราน้อยแต่มันมากใช่ครับ
อืมจริงกำลังจะบอกเลยว่าเราจะแต่งมินิมอลก็ได้นะวอเนาะ
ครับ
วันไหนเราอยากจะเป็นแฟชั่นจ๋าๆหน่อยมันก็จะมีแบบสีกับแบบที่มันเข้า
ใช่ครับ มีหลายคอลเลกชันมีหลายแบบให้เลือกคือมัน match กับทุกอย่างที่เราเป็นได้
อืม อืมอืมอืมวันนี้เรามี sales booth ด้วยนะครับ
ครับผม
ใครที่อยากจะลองแวะเวียนไปนะครับติดไม้ติดมือกลับบ้านไป อ่ะฝั่งนู้นนิดนึงครับวอครับฝั่งนู้นโบกไม้โบกมือนะฮะอ่าก็สามารถที่จะวันนี้เป็นเจ้าของ ANELLO ได้ครับเรามีรุ่นที่เป็น Exclusive ด้วย
ครับ
นะครับผมจริงๆเรามีหลายช่องทางเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่ามีช่องทางไหนบ้างเผื่อท่านไหนไม่สะดวกมาที่ช็อปหรือว่าที่นี่เนี่ยก็สามารถช็อปออนไลน์ได้นะครับเอาแหละ ความรู้สึกแรกครับที่ ได้ข่าวว่าเราเองจะต้องมีส่วนร่วมในการออกแบบ รู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
ใช่ รู้สึกดีใจมากๆครับที่
อืมอืม
จะได้ใช้วิชาที่เรียนมาสักทีก็คือ
อืม
เป็นน่าจะเป็นแบรนด์ แรกๆต้นๆเลยมั้งที่ให้ผม
อืม
มีส่วนแบบเยอะมากในการออกแบบผลิตภัณฑ์หรือคอลเลกชันคอลเลกชันหนึ่งครับก็รู้สึกสนุกมากๆที่เราได้ใส่ไอเดียเข้าไปได้มีส่วนร่วมเข้าไปในงานชิ้นนี้ในคอลเลกชันชิ้นนี้ครับใช่
อืม อืม อืมอืม อืม อืมก็ออกแบบในเรื่องของตัว
ครับ
ลวดลาย
ใช่ครับแล้วก็
อืม
เหมือนจะเป็นกล่อง box set เฉพาะที่ทำร่วมกับผมนะครับ
บอกเสร็จ อืมอืมใช่ใช่
ก็ผมก็จะมีวาดรูปลงไปด้วยแล้วก็ในธีมที่แบบ
อืม
เป็นสีสันสดใสหรือว่าความสนุกการเดินทางอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่ไอเดียเข้าไปความหมายเข้าไปแล้วก็เรื่องโทนสีอะไรก็เลือกมาแบบที่ตัวเองชอบเลยครับ
อืม ครับครับ ก็แสดงออกถึงความเป็นตัวตนของวอด้วยนะ
ครับผม
ใช่ไหมฮะแต่คราวนี้พูดถึงการทำงานกับทีมงานของ ANELLO นิดหนึ่งเป็นไงทีมงานเราน่ารักไหม
น่ารักน่ารักน่ารักแล้ว
ทำงานง่ายไหม เขาก็ปล่อยปล่อยให้วออิสระเลยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ก็เราก็จะคุยกันแบบประชุมกันว่าเอ้ยอยากทำอะไรเขาก็จะมีไอเดียคร่าวๆมาไว้ก่อนแล้วก็
อืม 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 อืม
scope เราว่าให้ วาดรูปในแนวไหนหรือว่าอะไรซึ่งเขาเขาไม่ได้
อืม
fix เลยว่าจะต้องวาดอะไรลงไปเราแค่แบบวาดอะไรเขาก็เออรู้สึกโอเคหมดเลย
อืม อ
<laughs> ก็ดีดีเราก็ชอบทำอย่างนี้ถ้าเกิดออกแบบมาให้มันเป็นตัวเราที่สุดแล้วก็เออได้ได้ออกแบบเป็นตัวเราแบบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับใช่ครับ
ื ม อืม ครับผม ก็ทำงานแบบมีความสุข
ครับผม
แล้วก็เหมือนกับเหมือนวอเองก็ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆด้วยใช่ไหมเออดีมากนะครับเพราะว่าเราเห็นวออ่าเล่นซีรีส์ร้องเพลงซะส่วนใหญ่แต่เนี่ยก็เหมือนเป็นนักออกแบบเต็มตัวแล้วก็ได้ใช้วิชาที่เรียน
ได้ครับผม
มาเต็มที่จริงๆจนออกมาเป็นรุ่นที่มัน exclusive มาก
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวขึ้นจอให้ดูได้ไหม
ได้ครับ
บอกครับนี่ครับอวดผลงานนิดนึงฮะคือต้องบอกได้เลยครับว่ารุ่น
ก็คือนี่แหละไม่มีอะไร
เฮ้ยยัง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 แป๊บหนึ่งสิฮะเดี๋ยวรอ
อ๋อ
artwork ก่อนนะฮะ
ใจร้อนเนี่ย
ใจร้อนนี่โอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักเนาะคือปกติ ANELLO เนี่ยมันจะแบบเป็นสีสีพื้นไปเลยอย่างผมใช้สีดำสีน้ำตาลเข้มสีเทาอะไรเงี้ยแต่นี่มันเป็นสีแบบมัสตาร์ดสี
ครับ
turquoise blue ซึ่งมันมันโดดเด่นมากนะวออ่ะอย่างอย่างเงี้ยวอชอบชอบตรงไหน อืม
ชอบตรงสีจริงๆผมชอบคู่สีเหลืองกับสีน้ำเงินมากๆใช่มัน
อืม มันดูขับมันดู ส่งเสริมกันเนาะ
มันดูส่งเสริมกันครับแล้วก็ด้วยความที่มันมีความหมายถ้าเกิดผม
อืม อืม
เดาไม่ผิดนะมันมันสื่อถึงความที่เป็น
อืม
summer มากๆเลย
อืม จริง
ดวงอาทิตย์ก้อนเมฆแล้วก็ท้องฟ้าน้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันแบบใส่ความหมายลงไปในสีได้อย่างลงตัวแล้วก็ชอบคู่สีนี้มากครับ
อืม อืมอืมแล้วมันมีความเป็นตัวของวอเต็มที่เลยนะ เพราะว่ามันสะท้อนถึงความสดใส สะท้อนถึงแบบอยู่ในช่วงวัยที่ต้องออกไปแบบเหมือนอ่าใช้ชีวิต ออกไปหาประสบการณ์ ออกไปทำกิจกรรมก็ใช้
ครับ
Anello ใบนี้ออกไปครับ ผมว่าคนก็ต้องถามแน่ๆเฮ้ยนี่รุ่นไหนอะไรเงี้ยมันโดดเด่นจริงๆนะครับอ่ะของจริงก็จะอยู่ซ้ายมือ
ใช่ครับ นี่ครับ
น่ารักเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าสังเกตอีกหนึ่งจุดนะ ใครสังเกตได้เหมือนผมบ้างครับก็คือตัวซิปกับตัวหมุด ถ้าเป็นรุ่นก่อนมันจะเป็นสีทองนะซิปกับหมุด แต่ว่ารุ่นเนี้ยจะเป็นสีเงิน ถ้าสังเกตดีๆนะ นี่คือ detail เล็กๆน้อยๆที่วอใส่เข้ามาด้วย
ครับ
ทำไมต้องเลือกเป็นสีเงินฮะอ๋อมันดูแบบ
เงินทองจะได้ไหลมาเทมาไม่เกี่ยว
อ๋อ กระเป๋าเรียกทรัพย์ใช่ไหม
ไม่ก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าสีสีเงินมันมันดูจะเป็นกันเองมากกว่าสีทอง
อืม อ๋อเออจริงเนาะ
อ่า ใช่แล้วมันมีสีเหลืองอยู่แล้วครับมันมีสีเหลืองอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดเป็นสีทองมันน่าจะ
อืม อ๋อใช่ มันมันไม่ไม่เบรกกัน
เออมัน
เออโอ้อันนี้ของจริงครับปรบมือสิฮะ พอวอพูดแล้วแล้วผมว่าพอวออธิบายแล้วมันเห็นภาพเลยนะ ว่าเออจริงๆพอเลือกเป็นหมุดสีเงินปุ๊บเนี่ย มันก็เหมือนแบบทำให้กระเป๋าใบนี้เนี่ยดูมี detail แล้วมันดูโดดเด่นมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำนะฮะโอ้โหถือว่าใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะฮะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่น Limited Edition นะครับ และก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราอยากจะให้วอพูดถึงรุ่นอื่นๆด้วย เพราะว่าไม่ใช่มีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะ จริงๆเรายังมีอีกหลาย ๆ รุ่นนะฮะแต่ว่าต้องบอกได้เลยนะครับว่าผลงานที่วอมีกับ
ใช่ครับ
Anello เนี่ยมันยังไม่หมดเท่านี้ มันยังมีรุ่นอื่นๆด้วยใช่ไหมวอต้องติดตามใช่ไหม
ครับผม รอติดตามเลยครับ
อืม อืมโอเค
ครับ
ก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่านี่คือแฟนคลับตัวยงของแบรนด์ Anello จริง ๆ นะฮะ และก็ที่สำคัญเลยวันนี้เราจะได้เห็นกระเป๋าใบโปรดของน้องวอที่ใช้อยู่จริงๆว่าเป็นกระเป๋าประเภทไหนอ่ะทีมงานครับเชิญกระเป๋าใบโปรดของวอขึ้นมาเลยโอ้โห
โชคดี
รุ่นนี้ผมชอบมากผมใช้อยู่นี
อัน่นี้คืออันนี้คือใหม่ใหม่แล้วนะจริงๆมันมีอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้มานานมากแล้วพอได้เป็น brand am อ่ะผมก็เลยตรัสรู้ขึ้นได้ว่า
เออชอบชอบคำว่าตรัสรู้
เราควรเปลี่ยนกระเป๋าเพื่อเป็นหน้าเป็นตาให้ Anello ดีกว่าก็ใบนั้นก็เลยเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์นะแค่
มีไหมมีมาโชว์ไหมถ้ามีนี่ถ้ามีนี่เจ๋งมากเลยนะ
ไม่ไม่ ครั้งหน้าแล้วกันครั้งหน้าเดี๋ยวเอาเอามาโชว์ครั้งหน้าเดี๋ยวเอามาโชว์นะครับ
ประมูลเนี่ยประมูลเนี่ย อ๋ออันนี้คือชอบทรงนี้
ใช่ใช่ครับมันมันดูแบบแข็งแรง
หมอสามารถ present ได้เลยนะ present ได้เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยแบบตรงไหนอะไรเงี้ย
ผมอะชอบอุ๊ยเปิดไม่ได้ด้วย
เปิดลองไหน
ข้างในนี้มี
มี
เนื้อเพลง
อ๋ออันนี้เห็นไหม
ที่จะโชว์ซึม
เราไม่ได้มีการเซตใดๆทั้งสิ้น
คุณอยากรู้ความลับหรือเปล่าล่ะ
อยากรู้ไหม
ก็เข้ามาดิ
เน่ เขาไม่อยากให้วอเปิดกระเป๋าหรอกเขาอยากให้เปิดใจมากกว่า
เอ้ย
มาลองดูไหม
เป็นกระเป๋าที่แบบมันแข็งแรงแล้วก็ทนมากคือผมชอบความที่เป็นหนังมากเพราะว่ามันกันน้ำกันอะไรได้ด้วยเวลาฝนตกนั่งมอไซค์อะไรเงี้ย
อืมจริงครับจริง อืม จริงจริง อืม
มันก็จะไม่ซึมเข้ามาใน กระเป๋าเราอะครับแล้วก็ชอบความซิปที่มันเปิดมาแล้วเป็นกระเป๋าใหญ่
อืม ใช่
คือปกติเราจะเจอกระเป๋าที่แบบแง้มดูแล้วมันได้
ช่องมันเล็กอืม
เนี่ยแต่ว่ามันมีโครงที่แบบเปิดออกมาแล้ววางได้เลย มันจะไม่ล้มไม่ยวบอะไรเงี้ยครับ
อืม อันนี้ก็ signature ของเราคุจิกาเนะนะฮะก็หลายคนสงสัยว่าอ่ะคุจิกาเนะคือคือทรงไหนเนี่ยแหละฮะที่เป็นทรง
ใช่
signature แล้วก็ผมว่ามันมันเหมือนมันเป็นแบบทรงที่ทำให้พวกเราได้รู้จักกับ Anello อ่ะเพราะว่าเดินไปไหนตอนนั้นอ่ะจำได้นะวอเนาะเห็นแต่คนสะพายจนเข้าไปต้องเข้าไปถามว่านี่แบรนด์อะไร
ใช่ ครับ อืม
เนี่ยทรงเนี้ยแล้วทนมาก
ใช่
ทนจริงๆนะฟังก์ชันก็ดีแล้วก็ตอบโจทย์ด้วยนะครับแล้วตัวหนังตัวเนี้ยโอ้โหไม่ได้ว่าลอกง่ายๆนะทุกวันนี้ก็ยังไม่ลอกนะ
ทนมากครับ ใช่ ครับผม
ใช่ไหมนี่วอพกไปไปไปช่วงนั้นพกไปไหนบ้างจำได้ไหม ทำงานก็เอาไป
ไปทุกที่เลย
อืมอืม
ไปทุกที่เลยแบบว่าไปทำงานไปที่อื่นไปเล่นไปเที่ยวไปอะไรก็
อืมอืมอืม อืม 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 อืมอืม
ได้หมดเลย
อืมอืมอืมนะครับแล้วก็เห็นใบประมาณนี้เนี่ยหลายคนบอกโอ้ยจะใส่ของได้แค่ไหนกันสักเชียวใส่ได้เยอะนะ
ใช่ เยอะ
ใส่ได้เยอะมากเลยนะ
ก็ผมย้ายบ้านผมใช้ใบเดียว
เฮ้ยจริงเหรอ
ผมย้าย
ได้นะ
แต่ว่าหลายรอบร้อยรอบไปกลับ
อ๋อเออก็มีเหตุผลของน้องเขาก็หลายรอบไงก็เป็นเรื่องปกติ
อ่าหลายรอบอ่า
ใช่ไหมครับผมแต่จริงๆแล้วนอกจากคุจิกาเนะครับก็ยังมีรุ่นอื่นๆด้วยนะครับสำหรับ Anello ครับนี่วออยากจะแนะนำรุ่นอื่นๆไหม
ครับ
Playful ไหมหรือว่า
อ่าเพฟูใช่ ครับ
Micro shoulder bag ไหม
ได้ได้เลย
เป็น cross bottom ของเราเอาพูดถึง
เอามาหมดเลยครับ
Playful ก่อน Playful ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่ผมว่าสุภาพสตรีอย่างคุณแม่ผมใช้รุ่นนี้อยู่นี่คุณแม่ผมใช้รุ่นนี้อยู่สีดำ
อ่า
อ่ะไม่เป็นไรเอาลงสะพายสะพายอันนี้สะพายข้างคาดอกก็ได้
ไปข้างอ่ะไปข้าง
เอาพูดถึงสะพายข้างคาดอกก่อนรุ่นนี้มองว่าเป็นไงชอบไหม
ผมว่ามันสวยด้วยความเรียบง่ายอ่ะใครที่แบบชอบความมินิมอลผมว่าชอบเลยแล้วผมก็
ใช่
เดี๋ยวอาจจะมีลองแบบสะพายข้างด้วยเพราะว่าอย่างที่เห็นผมสะพายแต่เป้แบบนี้ไงแล้วถ้าเกิดวันไหนที่อยากเอาของไปบางส่วนเอาโทรศัพท์ไปเอากุญแจรถเอาอะไรไปอย่างเงี้ยเราก็พกใบแบบนี้ได้ไม่ต้องแบบขนไปหมดเลย
อ๋อ ใช่ อืม อืม จริงจริงรุ่นนี้มีจุดเด่นนะหมอคือน้ำหนักเขาเบาเวลาเราแบบสะพายตรงไหล่ เราจะไม่รู้สึกปวดเมื่อย
ใช่เบามากครับ
นะครับ แล้วมีช่องเก็บของถึงสี่ช่องด้วยกันผมว่ามันตอบโจทย์นะเวลาเราจะพก power bank โทรศัพท์หรือว่าจะเป็นพกเงินพกอะไรก็ ค่อนข้างที่จะ cover นะสำหรับตัวคาดอกกับสะพายข้างนะครับตัวนี้ผ้าดีด้วยครับตัวนี้นะครับเก็บของได้สี่ช่องนะนะครับเดี๋ยวจะมีคำถามใครตอบผิด อดนะนะครับผมนี่
เอ้ยมีด้วยเหรอ
ใช่ สะพายเข้าไหล่นี่เลยแต่ถ้าวอสะพายเข้าไหล่นี่ต้องเป็นแบบไหล่เกินคอนะ
หล่อเกินใคร
เฮ้ยชอบอ่ะช่วยผมหรือไหล่กระแทกจอ
มีอะไรอะไรอีกอะ
ไม่มีแล้วนะเตรียมมาแค่นี้ตับเนี้ยนะครับผมแต่ก็ดูมุมไหนก็ดูดีดูหล่อนะครับเอางี้พูดใบต่อไปนี่ตัดบทเลย Playful Bag
ยังอยู่ที่ไหล่อยู่เลยเนี่ย
รุ่น <laughs> เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว Playful Bag แล้วรุ่นนี้ชอบไหม
ไปต่อดีกว่า
ชอบเพราะอะไรชอบเพราะ
ชอบเพราะว่ามันมันดูกระทัดรัดลงมาจากกระเป๋าที่ผมใช้งานมานิดหนึ่ง
อืม อืม
แบบว่าถ้าเกิดเราชินกับการสะพายแบบนั้นแต่ว่าไม่อยากสะพายแบบ
อืม อืม
กระเป๋าที่ใหญ่แบบผมอะ เราอาจจะย่อไซส์ลงมานิดหนึ่งแล้วก็มีน้ำหนักที่เบามาก
อืม อืมอืม ฮะ
อืมผมว่าพกไปได้ทุกที่เหมือนกันเราจะสลับกระเป๋าใช้ตามวาระโอกาส
อืม ใช่ อืม
ของผมอะเป็นการสะพายแบบจริงๆไปเที่ยวอะ สามสี่วันอะผมเอาชุด ใส่ในกระเป๋าใบนั้นใบเดียวอะของเครื่องใช้ต่างๆมันครบแล้วไงแต่ถ้าเกิดคุณจะไปแบบออกไปข้างนอกเฉยๆก็อาจจะใบนี้ใช่ครับก็น้ำหนักเบามากครับ
อืม ก็ครบ อืม จริง นะครับ ใบนี้ก็ดีสวยนะครับมีหลายสีนะจริงๆใบนี้ก็มีจุดเด่นครับเพราะว่าผ้าของเขาเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะผมว่ามันเหมาะกับเมืองไทยอากาศร้อนชื้นเวลาเปียกน้ำเปียกอะไรมันไม่ได้แบบทำให้กระเป๋าเราอับชื้นนะมีกลิ่นมีอะไรนอกจากใช้ผ้าโพลีเอสเตอร์แล้วเนี่ยช่องเก็บของก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกช่องด้วยกันครับวอเนี่ยแล้วเวลาหยิบของเนี่ยหยิบด้านข้างก็ได้แล้วก็มีซิปด้านหลังด้วยครับวอเนี่ยผมชอบมากคือฟังก์ชันมันตอบโจทย์จริงๆอืมเนี่ยเนี่ย
อืม ครับผม อ่าใช่ ผมชอบความที่มีซิปด้านหลัง เราเราทางลัดได้เลยอะ
เออใช่ถูก
ชอบความทางลัดที่
จริงฮะโอ้โห
จริงฮะ
ผมต้องขอบคุณจริงๆนะสำหรับโอ้โหแบรนด์ Anello ครับที่เขาคิดค้นกระเป๋าที่มันใช้ได้แบบ everyday use จริงๆอ่ะใช้ได้ทุกวันจริงๆแล้วพกไปไหนก็ได้ดูดีหมดเลยนะครับอย่างที่บอกฟังก์ชันก็ต้องควบคู่กับแฟชั่นเนาะเขามีครบหมดเลยจริงๆเหมือนคุณวอเลยครับแบรนด์แอมบาสเดอร์คนแรกของคนไทยนะครับเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับอ่ะแหละมีอะไรเพิ่มเติมไหมวอช่องทางในการซื้อไหมถ้าวันนี้ใครที่สนใจนะสำหรับรุ่น
ครับ ใช่ครับ ขอบคุณครับ
Exclusive ที่วอกับ Anello ช่วยกันออกแบบครับวันนี้ก็มีที่ sales booth ด้วยนะคะพี่พี่ sales booth อยู่ตรงไหนกันครับยกไม้ยกมือนิดนึงได้ไหมฮะ sales booth ทีมงานอ๋อก็จะอยู่บริเวณอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นนี่ครับทีมงานคุณภาพของ Anello ครับก็ยินดีที่จะต้อนรับลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มีอีกหลายช่องทางนะครับก็
ครับ ใช่
มีทั้ง Instagram Facebook แล้วก็ ไลน์ Official และถ้าเกิดว่าใครอยากจะช็อปแบบออนไลน์ครับก็ anello dot co dot th จริงๆผมอยากจะแนะนำตัวแอปด้วยได้ไหมอะ
อ่าได้เลยครับ
Minor Plus อันนี้ดีมากเลยนะ ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Minor Plus นะครับ ที่ Play Store กับ App Store ดาวน์โหลดเสร็จ Register ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งที่คุณจะได้รับครับส่วนลดเลย หนึ่งร้อย บาททันที คุณจะได้รับสเปรย์แอลกอฮอล์ด้วยนะวอเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ Limited Edition ครับ Minor Plus นอกจากนั้นครับวันนี้เนี่ยทุกการใช้จ่าย ยี่สิบห้า บาท คุณจะได้รับ หนึ่ง คะแนน สะสมครบ หกร้อย คะแนนครับคุณจะได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาท นี่ยังไม่นับรวมสินค้าในเครือนะ มีทั้ง Bossini นะครับผม มีทั้งอะไร Zwilling มีทั้ง Joseph Joseph มีทั้ง Berghoff แล้วก็อีกหนึ่งแบรนด์คือ Charles and Keith ก็คือถ้าถ้าช็อปแบรนด์ในเครือของเราก็ได้รับสิทธิประโยชน์ทั้งหมดเลย ดีไหมเอาปรบมือสิครับรออะไรนะฮะ โอ้โห ดีขนาดนี้ดีจริงๆ ชอบมากตอบโจทย์มากครับวอ วันนี้วอ
ครับ
วอไม่ได้อยู่กับเราแค่นี้ครับ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมอื่นๆอีกเยอะมากครับ วอจะมาเล่นเกมกับแฟนคลับเขาเรียกว่าเป็น Exclusive Fan แปดสิบ คนครับ ที่เข้ามาอยู่ในโซน วี ไอ พี ฮะเรียกว่าเป็น วี วี ไอ พี ก็ได้ครับ ซึ่ง แปดสิบ คนนี้ครับวอจะมีโอกาสแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่จะได้ขึ้นมาเล่นเกมกับวอและของรางวัลที่ได้ครับ ย้ำเลยนะฮะคุณจะได้รูปถ่ายพร้อมลายเซ็นครับ เป็นลายเซ็นของทีมงานเราทุกคนช่วยกันเซ็นให้ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทีม
ใช่ฮะแล้วก็เป็นรูปถ่ายของทีมงานทุกคนด้วย
ไม่ใช่ ที่ลายเซ็นของน้องวอนี่แหละ ลายเซ็นของวอและสิ่งที่คุณจะได้รับถ้าคุณชนะเพิ่มเติมคือกระเป๋า Anello ครับ เสียงปรบมือด้วยครับ โอ้โห ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ฮะ แต่คุณจะต้องเล่นเกมให้ชนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในเรื่องของกฎกติกาแล้วกัน
ครับผม
ตอนนี้เดี๋ยวเรา เรียนเชิญผู้บริหารขึ้นมาถ่ายรูปพร้อมๆกับน้องวอเป็นที่ระลึกดีกว่านะครับเอาละฮะนี่ก็คือ
ได้ครับ ครับผม
brand ambassador คนแรกนะฮะของประเทศไทยครับที่เปิดตัวเรียบร้อยอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะ โอ้โหให้น้องวอซับหน้าเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เรียนเชิญท่านผู้บริหารเพิ่มเติมครับหล่อไหม เยี่ยมครับอ่ะเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับผู้บริหารของเราด้วยนะครับในการถ่ายภาพนะครับช็อตที่หนึ่งครับเรียนเชิญคุณไมค่าตามไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับเสียงปรบมือหน่อยแล้ว ขอเรียนเชิญครับคุณคลอเดียวินเกครับ Chief Operating Officer Retail ครับเสียงปรบมือมาแล้ว ขอเรียนเชิญคุณวิภามาศทุมแสงครับ General Manager Retail ครับเรียนเชิญครับเสียงปรบมือหน่อย และขออนุญาตเรียนเชิญครับคุณชนิสราอุณารัตน์ครับ Business Director ครับ และขอเรียนเชิญคุณสุธีราวชิระเสรีชัยครับ Brand Manager ANELLO ประเทศไทยขึ้นถ่ายภาพร่วมกับ Brand Ambassador คนแรกของประเทศไทยครับผมเสียงปรบมือครับน้องวอวนรัตน์ครับ โอ้โหยิ่งใหญ่จริงๆฮะ และผมว่าจะทำให้แบรนด์ Anello ของเรานะฮะ สามารถที่จะเข้าถึงทุกกลุ่ม ทุกเพศ ทุกวัย ทุกไลฟ์สไตล์ได้อย่างแน่นอน เพราะ brand ambassador ของเราเนี่ยนะครับ สามารถที่จะถ่ายทอด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประสบการณ์การใช้จริงนะหรือว่าจะเป็นแฟชั่นต่างๆนะฮะ อันนี้ขอช็อตแรกก่อนกล้องหลักของเราอยู่ตรงกลางนะครับเดี๋ยวเรามีสามช็อตนะช็อตที่หนึ่งถ้าสมมติว่าพี่ๆสื่อมวลชนเก็บภาพเสร็จเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวผมจัดให้ถ้าเก็บภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะไปต่อซีนที่สองนะครับแต่ว่าซีนแรกขอทุกท่านครับขอสาม สอง หนึ่งกดไลค์นะฮะสาม สอง หนึ่งกดไลค์ครับทุกท่านครับกดไลค์นิดนึงฮะโอเคเยี่ยมครับดีฮะ Anello เราเป็นแบรนด์ที่ดีครับกดไลค์ได้เลยเยี่ยมยอดครับ วิดีโอครับมีภาพเคลื่อนไหวด้วยนะครับยิ้มเยอะๆได้เลยนะครับทุกท่านฮะวันนี้เป็นวันที่ดีฮะ เพิ่มเติมไหมครับพี่ๆช่างภาพครับพี่ๆสื่อมวลชนได้ภาพไปเลยอ่ะโอเคกล้องตรงกลางกล้องหนึ่งนะครับทุกท่านครับได้ไหมฮะเรียบร้อยไหมเอ่ย โอเคกล้องตรงกลางอีกกล้องหนึ่งนะครับ